คุณกำลังฟังพอดแคสต์ของสำนักงานกิจการยุติธรรม เพราะกฎหมายเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.
ขออนุญาตสรุปแบบนี้ได้ไหมคะท่านรองในลักษณะของการขูดรีดแรงงาน ถ้าเกิดเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายด้วยการบังคับให้เกิดสภาพหนี้ด้วยนะคะแล้วก็ มีท่านรองบอกว่ายึดเอกสารด้วยในกรณีถ้าเกิดเป็นคนต่างด้าวเนี่ย
เป็นคนต่างด้าวครับ
ก็คือเข้าภายใต้หลัก3อย่างนี้
ครับ
เราจะบังคับใช้ด้วยกฎหมายป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์
ครับ
นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกิดการกระทำความผิดภายใต้เงื่อนไข3อย่างนี้เขาจะมอบหมายส่งมอบนะคะคดี
ส่ง ครับ ครับ
ให้กับหน่วยงานของท่านรอง
ใช่ครับ
แล้วท่านรองก็จะดำเนินการตามกระบวนการใช่ไหมคะก็คือ
ครับ ครับผม
ช่วยเหลือเหยื่อคุ้มครองเหยื่อนะคะแล้วก็รวบรวม
ใช่ครับผมต้องเหยื่อ พยานหลักฐานจากเหยื่อครับครับ
พยาน รวบรวมพยานหลักฐานจากเหยื่อทั้งเรื่องของเนื้อตัวร่างกายในการถูกทำร้ายร่างกาย
ครับ ครับ
ทางด้านเอกสารก็อาจจะเป็นเรื่องของ
สัญญา
สัญญาจ้างนะคะทุกคนถ้ามีเราก็ต้อง save เก็บเอาไว้
จ้างครับ ครับ นั่น
ในมือถือหรือว่าถ้ามีเป็นเอก
ครับ เอกสารจะดีครับ
สาร paper ก็จะดีมากเนาะเพราะว่าก่อนที่คุณจะมาเนี่ยภายใต้สัญญานี้คุณจะทำงานกี่วันต่อสัปดาห์ทำงานวันละกี่ชั่วโมง
ครับ ครับ วันละกี่ชั่วโมง
คุณจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเดือนเท่าไหร่เป็นวันเท่าไหร่
ครับ
มันจะเป็นสัญญาที่เป็นตัวป้องกันและคุ้มครองเรานะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ถ้าเรามีเอกสารฉบับนี้มันสามารถ
ครับ
ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะมันก็จะยิ่ง
ได้ครับ เป็นชัดเจนขึ้น
ชัดเจนเป็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า
ครับ ครับ
นายจ้างคุณเนี่ยกระทำความผิดภายใต้เงื่อนไข
ในพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะที่ ฟังอยู่นะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้
แต่น้อยนะครับน้อยนะครับ <laughs> เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยขึ้นเรือประมงแล้วครับ <laughs> ครับฝากไว้เป็นความรู้ครับ
แล้วไปครับ อ๋อฟังไว้ส่วนมากถ้าเจอทุกวันนี้ถ้าเป็นเรื่องแรงงานมีไม่เยอะหรอคะท่านรอง
ไม่เจอคนไทยแล้วครับทุกวันนี้ครับ
จะเป็น
จะเป็นแรงงานจากประเทศเมียนมาซะส่วนใหญ่ครับ
ถ้าไม่เป็นเรื่องของเรือมีเป็นอย่างอื่นไหมคะท่านรอง
ถ้าไม่ใช่เรือประมง น้อยแล้วที่จะเจอครับแทบจะไม่เจอเลยครับของการขูดรีดแรงงานครับ
ขุดรีดแรงงานไม่มีใช่ไหม
ครับ
แทบจะไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ก็ลักษณะปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเจอแล้วนะคะในเรื่องของการขุดรีดแรงงานที่เป็นลักษณะของโรงงานเพราะว่าโรงงานจะมีเขตพื้นที่ที่ชัดเจนมีภูมิลำเนาที่เขา
ครับ ครับ
จะต้องบังคับให้จดทะเบียนนิติบุคคลแจ้งในเรื่องของสถานที่เนาะว่าตั้งอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการง่ายมากในการที่จะถูก
ใช่ครับ ครับ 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 ถูกจับ
ตรวจจับใช่ไหมคะโอเคก็วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองนะคะเพราะว่ามาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องของการขูดรีดแรงงานนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีพี่น้องที่แบบว่า
ครับผม
ทำงานเกี่ยวกับการออกไปอยู่บนเรือประมงเนาะก็ถ้าเกิด
เรือประมงครับ
ต้องการขอความช่วยเหลือท่านรอง
ก็ครับช่องทางเดิมได้ครับมาครับทาง
เหมือน
Facebook ของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับสายด่วน1191ครับ
1191 1191นะคะทุกคนจำไว้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะกำลังเป็นผู้ถูกกระทำ
ครับ
แล้วอยู่ภายใต้เงื่อนไข3ข้อนี้
ครับ
ของคนต่างด้าวก็ได้นะคะแล้วก็คนไทยเนี่ยถ้าเราบอกว่าแค่เข้า2เงื่อนไขก็ถือว่าเป็นความผิดเรื่องของการค้ามนุษย์แล้วก็คือเรื่องของการ
ครับ ค้ามนุษย์
บังคับ
ของสภาพหนี้
ก่อสภาพหนี้ก็คือบังคับให้เราเนี่ยมีสภาพหนี้แล้วก็บังคับโดยการทำร้ายร่างกายเนาะ
การทำร้าย
อย่างนี้ก็คือสามารถแจ้งไปที่
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ครับ
สายด่วน
สายด่วน1191
โอเคค่ะวันยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราเรื่องการขูดรีดแรงงานนะคะขอบคุณนะคะ
This is the Justice Channel podcast. The law is close to everyone.